สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Meet Toy Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาดู BMW นะครับ จะเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สองรุ่น ซึ่งรุ่นหนึ่งจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลก จะเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันที่บูธ บี เอ็ม ครับ ผมอยู่กับน้องเอ็มนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นที่ปรึกษาการขายใช่ไหมครับ
ครับผมจาก
ของ
เยอรมันออโต้ครับ
ครับผม วันนี้เมื่อกี้มีการเปิดตัวไปแล้ว มันเป็นรถไฟฟ้าเห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกของโลก
ครับ ใช่ครับ
ที่เมืองไทย
ใช่ครับ
อ๋อ มันคือชื่อรุ่นอะไรครับ
CE-02 ครับ CE-02 เป็นรถ segment ใหม่ของทาง BMW Motorrad
ครับ
นะครับ ที่บอกว่าเป็นที่แรกของโลกก็คือว่าถ้าลูกค้าที่จองและรับรถภายในงานเนี่ยนะครับ ก็คือเมืองไทยจะได้เป็นที่แรกในโลกที่จะได้เป็นเจ้าของมัน
อ๋อ ถ้าเป็นคนแรกที่จองและได้รับรถก็จะเป็นคนแรกของโลกเลย
ใช่ใช่ครับผม
อ่า
นะครับ ซึ่งตัวนี้เปิดมาในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ครับ
บาท
ครับ มันมีอะไรพิเศษครับในราคานี้
เอ่อตัวนี้เป็นตัวพิเศษก็คือว่ามันเป็นรถไฟฟ้านะครับ ขนาดถ้าถ้าถ้าตีเป็น ซี ซี เนี่ยก็คือขนาด สองร้อย ซีซี
อืม
ขนาดรถมันจะค่อนข้างเล็กดูจากตัวรถนะครับ
ครับ
เล็กกระชับ แล้วก็ขี่คล่องตัวเหมาะสำหรับการใช้ในเมือง หรือว่าอาจจะขี่ในหมู่บ้าน
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าชาร์จเนี่ยครับ เวลาชาร์จเนี่ยยุ่งยากไหมครับ ต้องมีอะแดปเตอร์ต้องมีอะไรไหม
เอ่อจริงๆการชาร์จเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปเลย การชาร์จหนึ่งครั้งใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อ๋อชั่วโมงครึ่งเองเหรอครับวิ่งได้กี่กิโลครับ
ใช่ครับ เก้าสิบห้า กิโล
อ๋อ
นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเวลาเราขี่เนี่ยนะครับ โดยโดยตัวของระบบมันเนี่ย มันจะสามารถดึงแบตเตอรี่ กลับเข้าไปเพื่อเป็นชาร์จต่อ
อ๋อ
ใช่ซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยอาจจะวิ่งได้มากกว่านั้น แต่ถ้าโดยสเปคเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโล
อ๋อแต่ใช้เวลาน้อยมากนะครับในการชาร์จ
ใช่ครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งก็สามารถไปได้เกือบร้อยกิโลความเร็วสูงสุดมันได้เท่าไหร่ครับ
ความเร็วจริงๆของตัวรถอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ
โอ้
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ถือว่าแรงนะครับ
นะครับศูนย์ถึงห้าสิบ นะครับภายใน สาม วิ
อ๋อแรงมากนะครับ
ใช่ครับศูนย์ถึงห้าสิบ
นะฮะ
แล้วก็ตัวเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักของตัวรถเนี่ย แค่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโล
อ่าก็ไม่ต่างอะไรกับรถเล็กบ้านเราเพียงแต่ว่ามันแรงกว่าเร่งดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับอัตราเร่งในรอบต้นจะค่อนข้างดีกว่าศูนย์ถึงห้าสิบ
อ่า ครับมีกี่สีครับ
สีเดียวเลยครับ
อ๋อมีสีเดียวเลย
สีเดียวราคาเดียว แล้วก็อันนี้เป็นตัวท็อปสุด
อ่าฮะ
นะครับ ก็คือเป็นสีแบบนี้เลย แต่ถ้าในต่างประเทศเนี่ยจะมีทั้งหมด
อืม
สอง สี แต่ว่าโมโตราดนำเข้ามาสีเดียว
เอาเข้ามาสีเดียว
คอนเซ็ปต์ของมันจริงๆก็คือสำหรับการใช้งานในเมือง
อืม
ครับผม
ข้อเสนอพิเศษมีอะไรไหมครับในช่วงเปิดตัว
เอ่อโปรโมชั่นในงานนะครับ ถ้าลูกค้าที่จองแล้วครับ แล้วก็ทำไฟแนนซ์กับทาง BMW Leasing
ครับ
นะครับ ข้อเสนอก็คือ เอ่อขี่ฟรีเลย หก เดือน
อืม
นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Gift Voucher ส่วนลดให้อีก สี่พัน บาท
อ่า
นะครับถ้าใครที่สนใจนะครับ
โอเคน่าสนใจมาก
อยากเป็นเจ้าของนะครับเอ่อล็อตแรกในในในโลกก็คือเมืองไทยนะครับก็สามารถเข้ามาจับจองได้ที่งาน
ครับ ครับ ครับแล้วก็คันต่อไปนะครับคันนี้คือ
อันนี้คือ จี เอส หนึ่งพันสามร้อย All New
ครับที่ทุกคนรอคอย
ใช่ครับ ก็คืออย่างอย่างที่ทราบนะครับ
ฮะ
ก็คือ BMW เนี่ยเปิดตัวเนี้ยในต่างประเทศอ่ะมาสักพักแล้ว แต่ว่าในเมืองไทยอันเนี้ยเป็นครั้งแรก
ครับ อืม
ที่ได้เห็นตัวจริงนะครับ
ครับ
ก็คือเจ้า จี เอส หนึ่งพันสามร้อย
มันมีอะไรตรงไหนที่พัฒนาขึ้นมาจากตัวเดิมบ้างครับ
เอ่อจริงๆตัวนี้ ต้องเรียกว่าใหม่หมดเลยทุก อย่าง
All New
All New
อืม
หัวจดท้ายเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ก็คือหนึ่งพันสามร้อย
ครับ
ซี ซี อย่างที่เราทราบกันแล้ว
ครับ
เฟรมแบบใหม่
อืม
นะครับ เฟรมเป็นอลูมิเนียมนะครับก็คือเป็นเฟรมหล่อขึ้นมา
ครับ
มีสองชิ้นก็คือด้านหน้าด้านหลัง
ครับ
นะครับ ถังน้ำมันแบบใหม่ เบาะทรงใหม่
อืม
นะครับ รวมถึงตัวของ rack rack ท้ายครับ รายละเอียดมันจะมีนะครับ
อ๋อให้ตัวได้
อ่า ให้ตัวได้
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ในเรื่องของแรงม้า น้ำหนัก นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่ย้ายชุดเกียร์
อืม
ทำให้น้ำหนักตัวรถเนี่ยเบาลงกว่า สิบสอง กิโล
อ๋อสิบสองกิโล
ใช่
balance ก็น่าจะดีขึ้นด้วย
ใช่ แล้วก็แรงม้าเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ครับ ครับ
แรงม้า
โอ้
ทำให้ผู้ขับขี่เองเนี่ยน่าจะขี่สนุกขึ้นขี่ง่ายขึ้น
ครับ ครับผม
ใช่
มีให้เลือกกี่สีครับ
ตัวรถมีทั้งหมด สาม สี
ครับ
นะครับสองราคาก็คือจะมีสีนี้ที่เป็นสี Trophy
ครับ
นะครับมีสี Triple Black
ครับ
ซึ่งราคาจะเท่ากัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
อืม
แล้วก็สีพิเศษที่เป็นสี
ครับ
option เจ็ดหนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่งล้านสองแสนห้าพัน บาท ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาชมในงานได้
ครับผม จองกันในงานก็ได้
จองในงานได้ครับ โปรโมชั่นถ้าลูกค้าที่จองในงานนะครับมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ
ครับ
จะได้รับตัวของเสื้อนะครับ เป็นเสื้อ จี เอส หนึ่งพันสามร้อย
อืม
หมวกแก๊ป
ครับ
นะครับของ จี เอส หนึ่งพันสามร้อยแล้วก็ถ้าใครรับรถเอ่อหนึ่งร้อยคันแรก
ครับ ครับ
นะครับ ในไทยก็จะได้เป็นตัวของกระเป๋า
อ่า
ที่ทาง เจมโมโรรา collab กับตัวของเอ่อ Rubber Killer
อืม
หนึ่งร้อยคันแรกรับรับเพิ่มเลย
อืม ต้องรีบนะครับ
ใช่ครับถ้าใครสนใจ
มอเตอร์โชว์ มอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนี่ย มีวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
เอ่อยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับจนถึง เจ็ด เมษายน
ครับ ครับผม ใครสนใจ BMW ก็เชิญได้ที่บูธนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเราจะสรรหาของเล่นอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน อย่าลืมติดตามกันในทุกช่องทางนะครับ